สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีที่นี่ณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ จะพาชมบรรยากาศยาม ค่ำคืนนะคะ ฝนตกโปรยปลาย นี่นะคะ จะ รีวิว รีวิวบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะคะ ใน NaDa KohLarn Resort นะคะ วันนี้ฝนตกนะ ก็บรรยากาศดีนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ที่เห็นไฟสว่างนู่น อนามัย ชมบรรยากาศ อันนี้ซุ้ม ซุ้มนั่งเล่นนะคะ มีหลังคาให้นะคะ นั่งได้นะคะ แขกที่มาพัก นี่ก็ หอชมวิวนะคะ ปิดไฟ สวยงาม จะเดินดูบรรยากาศรอบๆยามค่ำคืนนะคะ เดี๋ยวกลางวันจะค่อยพาชม เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ซุ้มนั่งเล่นได้ นี่โซน โซนห้องครัวนะคะ ที่ ใช้จัดปาร์ตี้ปิ้งย่างได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้ครัวใช้ พื้นที่จัดปาร์ตี้ โซนเนี้ยนะคะ ที่ว่าเราไว้สำหรับ เป็นถ้ามาเป็นหมู่คณะเยอะๆอะไรเงี้ย อยากจะขอมุมจัดปาร์ตี้นะคะ ตีปิ้งย่างเล็กๆ นี่นะคะ มีห้องครัวเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าจะจัดปาร์ตี้เล็กๆจะประสานกับเจ้าหน้าที่ของเราไว้ก็ได้นะคะ จะได้ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะคะ นี่นะคะ พาชมบรรยากาศ มุมนี้ก็จะเงียบสงบนะคะ ไม่ไม่ได้มีเสียงดัง อะไรนะคะ โซนนี้นะคะ รอบๆ นี่นะคะก็จะ เป็นโซนจัดปาร์ตี้เล็กๆนะคะจัดปาร์ตี้ได้ เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่แล้ว มินที่ที่ว่าเป็นตัว ปิ้งย่างอ่ะถ้าว่าสมมุติคนถ้าจะจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างอ่ะมีมีตัวไหนนะที่จะให้ลูกค้าดูเป็นเตาแบบไหน
เดี๋ยวเป็นเตาถ่านเล็กๆก็มีเตาแบบตั้งก็มี
อ๋อเป็นเตาถ่านเล็กๆก็มีเตาแบบตั้งก็มีใช่ไหม เพราะเพราะบางทีบางคนเขา เขาขอดูอ๋อ
มีขาหลังสูงค่ะ
เป็นเตาเป็นเตาเล็กก็มีเป็นเตาหมูกระทะเราก็มีให้แล้วก็เป็นเตาแบบปิ้งย่างเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะพอดีไม่ได้มีคนนั่นแหละ ก็มีให้นะคะแบบนี้ที่มีคนถามมานะคะแล้วก็นี่คือโซน ใต้ซุ้มต้นลำไยเกาะนะคะจะมีมุมโซนนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์ มีครัวแล้วก็มีซิงค์ล้างให้นะคะ ถ้าใครจะจัดปาร์ตี้เล็กๆเป็นหมู่คณะ ก็แจ้งเราได้นะคะเดี๋ยวเรา จะได้อำนวยความสะดวกให้นะคะ เดี๋ยวเราประสานงานให้ นี่นะคะ เนี่ยโซนจัดปาร์ตี้นะคะ จัดปาร์ตี้ปิ้งย่างแบบนี้นะคะ มีมุม มีบ้านพักทั้งหมดสิบสี่หลังนะคะ สิบสี่หลังแล้วก็มีหลังเล็กที่ หลังเล็กที่ว่าแยกออกมาเป็นสามห้องเชื่อมติดกันนะคะ นะคะ แต่บ้านก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะคะกลางคืนก็จะสวยอย่างนี้นะ นี่นะคะ โซนนู้นนะคะนู่นที่เห็นไฟสว่างสว่างก็โซนนั้นก็คือที่เป็นหลังเดียวสามห้องนะคะ หลังเดียวสามห้อง ก็พักห้องละสองคนถ้าเสริมก็เสริมได้หนึ่งเตียง หกคนหกคนก็ เสริมอีกห้องก็เป็นเก้าคนได้ เก้าคนสิบคนได้นะคะหลังเล็ก หลังเล็กสามห้องสองห้องเชื่อมติดกันนะคะ พอดีมีมีแขกพักอยู่ อันนี้นะคะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ไป นี่นะคะเป็นหลังๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาพักกับ ณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะดูมุมจัดปาร์ตี้เล็กๆมุมนี้นะคะ มีเตาปิ้งย่างให้นะคะทั้งแบบเล็กแบบใหญ่เรามีบริการนะคะมีถ่านแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมาจัด งานเลี้ยงจัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามสิบสี่สิบคนได้นะคะถ้าพักที่เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ แจ้งเราได้นะคะเราจะช่วยประสานงานให้นะคะจะได้เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้คอยอำนวยความสะดวก ให้นะ สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะคะ inbox เข้ามาถามที่เพจณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะว่าถ้าอยากจะจัด ปาร์ตี้เล็กๆให้ช่วยประสานเรื่องเครื่องดื่ม อาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรา อำนวยความสะดวกให้นะคะคุยกันได้นะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะซุ้ม พื้นที่ ซุ้มปาร์ตี้ เล็กๆนะคะ มีลูกค้าเข้ามา Yes ซอซอมินมิน
พอดีเขาผมมาจาก รีสอร์ทอีกที่หนึ่งลูกค้าเข้าไปจะเช่าห้องแต่ห้องผมอ่ะมันมีไม่พอให้ผมก็เลย
อ๋อได้ได้
พาลูกค้ามาที่นี่
กี่กี่ท่านคะ
ท่านเดียวครับ
ท่านเดียวก็จะเป็นหลังละ
สองสองคืน
สองคืนมันพันหกเอารถเครื่องด้วยไหม
เดี๋ยวสอบถามราคาลูกค้าก่อน
คน อ๋อได้ได้คนเดียวใช่ไหมคะค่ะ yes เอารถเครื่องด้วยไหมถ้าถ้าเอารถเครื่องด้วยจะพันหก
รถรถเครื่อง รถเครื่อง
มอไซค์มอไซค์มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือจะฟรี
motorcycle
ถ้าราคาพันหกต่อคืนจะฟรีมอไซค์
อ่า
อ๋อ
ฟรีมอไซค์เนี่ยค่ะ
ใช่อย่างนะครับ
มอไซค์เนี่ยค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะพันหกสองคืน
ใช่
ค่ะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอนี่ก่อนนะคะ
เห็นฝนตกผมก็เลย
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ที่อาหารเช้า
มีค่ะมีมีมีอาหารเช้ามี Wi-Fi นะคะมี Wi-Fi เดี๋ยวสักครู่นะคะ แม่ แม่หนึ่งห้อง หนึ่งห้องมีแขกมาหนึ่งห้องสองคืน เดี๋ยวไม่เป็นไรเขารอได้ รอได้ หนึ่งห้องสองคืนเดี๋ยวบอยเขารอแล้วแหละไม่ใช่คนไทย
วาย
แต่พูดไทยได้
เอาละคะ
แต่พูดไทยได้ พูดไทยได้
คนเดียว
คนเดียวสองคืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะคะพอดียังไม่ได้เปิดไฟ
ดูห้องก่อนไหมคะ
อืม ได้ครับ
กุญแจอยู่ตรงไหนแม่
เปิดได้เลยค่ะ
บนต้องใช้คีย์การ์ดป่ะ
แจอยู่ตรง
ก็จะมีห้องนี้กับห้องริมสุด ห้องนี้กับ เอาคีย์การ์ดเสียบ ได้ค่ะได้ อ้าว พี่ลืมดึงกุญแจออก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกุญแจสำรอง กลัวยุงเข้าไปหาแล้ว เอ้ยมีนพี่ขอกุญแจสำรองหน่อยพี่อ้อดันล็อกประตูเข้าไป
ห้องเก้าเหรอ
เออเนี่ยห้องริมสุดเลยอะ
โดนเอาไป ลูกค้า
ฮะ
ในรถ
นี่นี่นี่คิดพันห้า พี่พี่อ้อไม่ไม่ใช่คนไทยแต่พูดไทยได้แล้วจะเป็นญี่ปุ่น
เขาจะเอามอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
เอาเอาพันห้าแม่เขาบอกแล้ว พี่พี่อ้อดันดันล็อกขอกุญแจสำรอง กลัวยุงเข้าไง
ต้องไปหา
ดัน ฮะ
ต้องไปหาดูครับ
เอาเลย
ใช่อยู่ที่ไหนไม่รู้เราก็ไม่รู้เก็บไว้
ตายหาละอันนั้นล่ะมันขายอะไรไม่ได้เลยเหรอ
นะ
อันนั้นไม่ใช่
มันมีหลายวิธีน่ารักกว่า
แม่มีกุญแจสำรองปะหนูกลัวยุงเข้าหนูก็เลยดันดึง ห้องเนี้ย
ร้านแห่ง แล้ว
<laughs> กลัวยุงเข้า ลืมดึงออก
เอาเอาห้องไหนเปิดก็ได้นะคะ
ได้ไหม มีไหมเดี๋ยวให้ซอไปหยิบอยู่
ไล่ได้
ซอเอามาดูก่อนก็ได้ยกมาทั้งกระปุกเลย ซอ มีนมีนยกมาทั้งกระปุกเลย ยกยกมาทั้งกระปุกเลย
เปิดห้องอื่นเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ยกมาทั้งกระปุกเลย
ห้องอื่นเปิดได้ไม่ใช่เหรอ ห้องเก้าล้อ กุญแจห้องอื่นน่ะเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
เอายกไปทั้งกระปุกเอาไปลองก่อน อ๋อเจอแล้วใช่ไหมโอเค
ดูห้องเก้าเหรอคะ
ใช่เขาเอาห้องริมสุด กลัวยุงเข้าไงเราเราก็เลยลืมดึง ดึงออก อ๋อนี่เจอละ
เขาเอาไหมพี่อ้อ
กะ
เขาเอาไหมฮะ
เอาเอาเอาเขาเอาพันห้าสองคืน แล้วก็มอไซค์
ใช่
ใช่มอไซค์เรา แต่เดี๋ยวน้องเขาขายให้ ระวังนะคะ พี่ว่ากลัวยุงเข้าก็ ดึงมาลืม โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเช้าค่อยค่อยจ่ายก็ได้
อืม
หรือหรือจะจ่ายเลย
จ่ายเลยครับ
เอาโอเคเดี๋ยวสแกนสแกนอันนู้นได้ไหม อ่ะโอเคสแกนอันนู้นเลย ต้องใช้ใบเสร็จไหมคะ หรือไม่ต้องไม่ต้องโอเค เห็นไหม ไปตรงที่สว่างก็ได้ <laughs> กลัวอยู่
เขากุญแจข้างนอกมันไม่รวมกัน
เออเออ หนู โอเคขอบคุณนะคะ ห้องเก้าเขาสแกนสแกนไปแล้ว
สองคืนสามพันดิ
สองคืนสามพันสแกนไปแล้ว
แกนมาพันห้านะ
สองคืนเมื่อกี้เขา
แกนเท่าไหร่ฮะ
เมื่อกี้สแกนไปเท่าไหร่
เขาบอกพันห้าเอง
ไม่สองคืนดิสามพัน
นี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่โทร
ออกมาแค่พันห้าเอง
อ้าวเดี๋ยวดูดิมันเด้งที่แม่ไหม
ไม่ใช่โทรศัพท์น้อยต้องศัพท์ที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปบอกเขาสองคืนสามพัน
เดี๋ยวเดี๋ยว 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 ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะขอโทษนะคะสองคืนสามพัน
ใช่ครับ ผมจ่ายสามพันเลย
ต้องคิด สามพันเดี๋ยวขอดูสลิปหน่อยได้ปะพอดีพี่น้องเขาไม่ทันเห็น
อ๋อ น้องเขานึกว่าพันห้า
มิสเตอร์โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะ นี่นะคะถ้าเกิดใครจะมาจัดปาร์ตี้อะไรเงี้ยบอกเราได้นะคะเราอนุญาตให้ ยืม เครื่องครัว มีน้ำขายนะคะมีเครื่องดื่มขายนะคะ มีเครื่องดื่มขายได้ดิ มีเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่ม นี่นะคะ รีวิว รีวิวลูกค้าเข้าพักกันสดๆเลยนะคะ อันนี้นะคะอังอังไปรองเท้าไม่ใส่ไปเข้าที่ไปเลย ไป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  ไป พอไปไป
จะให้หน่อย
อ่ะ
จะให้หน่อย
แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้า
จะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปหยิบไปให้ไป ไปหายาย ไปขึ้นไปเลย เดี๋ยวหยิบไปให้ระวัง ได้หยิบหยิบเสื้อผ้าให้ตังๆหน่อยดิ บ้า หยิบเสื้อผ้าให้ตังๆหน่อย โทรถามแม่หนูนี่ตกลงข้ามเรือมาเปล่า ของข้ามมาแล้วเหรอ กางเกงด้วยดิ กางเกงแพมเพิร์ส ได้ได้ ชมวิวกลางคืน นี่เขาก็จะใช้มอไซค์ นี่นะคะเราก็จะมีมอไซค์ให้ ห้องน้ำมันนะคะเพราะวันนี้ต้องใช้มอไซค์ โอเคนะคะ นี่ก็รีวิวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ขอบคุณนะคะ NaDa KohLarn Resort ค่ะ